นักตกปลาแห่งอยุธยา มีนามว่าไอ้จัน มันชอบไปตกปลาคุ้งน้ำท้ายวัด มีแต่มันเท่านั้นที่กล้าไปแถวนั้น วันหนึ่งเด็กน้อยสามคนกำลังดื้อกำลังซนอยากลองดี เลยไปตกปลาแถวที่ไอ้จันชอบไป เห็นศพขึ้นอืดอยู่ตรงนั้นพอดี มันเลยรีบวิ่งหน้าตั้งไปบอกผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านที่ตลาด ไอ้จันอยู่ตรงนั้นพอดี เลยเอ่ยขึ้นมาว่า ที่มีคนตายเยอะๆ ในหมู่บ้านน่ะ เพราะปอบยายสา คราวก่อนจำได้ไหม ลุงศักดิ์มันก็ลอยขึ้นอืดหน้าบ้านยายสาเหมือนกัน สามันชอบทำตัวแปลกๆ มันต้องเป็นปอบ หรือไม่ก็ผีพาย ชอบกินตับกินไตกินไส้กินพุงแน่ๆ พอเด็กๆ และชาวบ้านได้ยิน รีบวิ่งเก็บของกลับบ้าน พอพลบค่ำก็ไม่มีใครกล้าออกจากบ้าน มีคนเดียวก็คือไอ้จัน ได้ปลาเยอะแยะมากมาย ขายปลาได้เงินเป็นกอบเป็นกำ ยายสาเริ่มถูกชาวบ้านขับไล่ ไม่อยากอยู่ร่วมหมู่บ้านเพราะกลัวว่าเป็นปอบ ยายสาเสียใจร้องไห้ เพราะตัวเองไม่เคยทำอะไรอย่างที่ชาวบ้านพูดกัน ก็มีแต่ไอ้ชินี่แหละ ตกปลาอยู่หน้าบ้านยายสาเป็นประจำ พอได้ปลาเยอะ มันก็แบ่งยายสา เพราะยายสาน่าสงสาร ไม่มีลูกไม่มีหลานอยู่ตัวคนเดียว ชิเลยเอาเรื่องของยายสาไปเล่าให้ชาวบ้านฟัง ว่าที่ลุงเชิดตายนะเพราะโดนงูเห่ากัด และที่ลุงศักดิ์ตายนะไม่ใช่เพราะปอบยายสา แต่เป็นเพราะลุงแกชอบกินเหล้า ทุกคนก็รู้ดีไม่ใช่เหรอ แกเมาแกก็เลยเซตกน้ำตาย ทุกคนเลยมาต่อว่าไอ้จัน ทุกคนเลยไล่ไอ้จันออกจากหมู่บ้านแทนยายสา ไอ้จันไม่รู้สึกผิด และยังเถียงฉอดๆๆๆ คิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง